โอเค เราก็มาอยู่กับ Endanger อี พี ที่สองแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวอันนี้เราก็จะไปสำรวจในทางด้านของป่าฝนนะครับผม ป่าฝน อันนี้ ก็จะมาสำรวจสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับผม มันก็จะเกิด ภัยธรรมชาติต่างๆนะครับ อย่างเช่นภูเขาไฟระเบิด คลื่นสึนามิอะไรต่างๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อในโซนป่าฝนเลยจาก อี พี ที่แล้วเราเคลียร์ทางด้านโซนนี้ไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปที่ป่าฝนกันครับผม ว่าจะเจอสัตว์ชนิดใดบ้างนี่ป่าฝน ตอนนี้มาก็จะมีนี่ไง มีตัวอะไรแอบอยู่งี้ ปึ๊บ งูงูงู เดี๋ยวต้องเคลียร์ ให้หมด จุ๊บ งูเขียว นี่คือตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย งูเหลืองก็มา จุ๊บ อันนี้มันขายได้ที่นี่ปะ โห เราต้องเดินไกลหน่อยอ่ะ อุ๊ย มีในน้ำด้วย <laughs> ในน้ำมีอะไรไม่รู้ไปจัดการงูเหลืองก่อน ที่นี่มัน ป่าดงดิบป่าฝน ปึ๊บถ่าย โอเค มีกบตรงนู้น ปึ๊บ เรียบร้อยครบห้าตัว มีที่ขายของไหม มีที่ขายที่โซนนี้ไหม หรือว่า ต้องกลับไปที่ เมืองแรก นี่ไงมีตรงนี้ โอเค ง่ายขึ้นเยอะ โอเค ไม่มี นี่มีแพนด้า จุ๊บถ่าย มีแพนด้าก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะ โอเค ได้มีแพนด้ามา งูเหลือง งูเหลืองป่วยด้วย ไม่ช่วยแล้วกัน รอบนี้ เฮ้ย ลิง ลิง ลิงดำ เสือก็มี ในน้ำมีอะไรปะ ไม่มี ลิง โชเดะ เฮ้ย หลบก่อน หลบก่อน เดี๋ยวมันกัดเรา จุ๊บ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  ถ่ายดีครับ เรียบร้อย ลิงดำ แบ็คฮาวเลอร์ หมีแพนด้า เขาว่าน่ารัก ถ่ายไป มี เอ่อ อันนี้ลิงแดง อันตราย ถ้าจะดุน่าดู พื้นที่ชุ่มน้ำ ยังไปไม่ได้ ประตูยังไม่เปิด เหมือนมันมีฝั่งนู้นนะ ใช้เงิน เจ็ดหมื่น แต่เราก็ใกล้ได้แล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ให้จบ โอเค อันนี้อะไรกบ โอเค เสือ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย นี้ คาบาระ ไม่ เฮ้ยเสือนี่ จากกัว จากกัวได้แล้ว อ้อ เหลือไม่เท่าไหร่เอง โอเค อี พี นี้นี่น่าจะไม่ยาวจับเสือไป เฮ้ยมีเสือตัวหนึ่ง ตัวนั้นน่าจะถ่ายแล้ว อันนี้ก็จะขาด ค่อนข้างหลายตัวนะ เหมือนในน้ำจะมีด้วยหรือเปล่า ขอลงว่ายสำรวจดูก่อน ก็ไม่เห็นนะครับ อืม โชเดะ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ แล้วก็ มีลิง มีกอริลล่าเหรอ น่าจะใช่นะ ไปซ่อนอยู่ไหนกัน เสืออีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีปะรู้ปะรู้ปะ เสือนี่ เฮ้ย เหมือนเห็นในน้ำนะทุกคน ตัวอะไรว่ายน้ำอยู่ นี่ไง กราปิที่ราบต่ำ อันนี้ อ๋อเนี่ยเรากดวาร์ปไปได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามารักษาก่อน อู้ ยาหกขวด จึ๊บ สี่ห้าหก โอเค ไม่เป็นไร จึ๊บ แล้วเราก็ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องมาโซนนี้ เจ็ดหมื่น ค่อยๆปลดไป จึ๊บ ทันปะวะ ทันอยู่ โอเค อู้เสือเต็มเลย เดี๋ยวขอถ่ายเสือก่อน เพราะว่า มันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อยหนึ่ง สอง ปล่อยไป ปล่อยไป โอ้ ก็ไม่เยอะนะ <laughs> ผิดคาดนิดหน่อย โจเดะจากกลัว นี่ถ่ายแล้ว ตอนนี้เหลือ เหลือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ่อ ไปหลบอยู่ไหนกัน เฮ้ย กบอะไรไม่รู้ ถ่ายก่อน จึ๊บ ลงน้ำ จึ๊บ เฮ้ย งู งูอยู่ในน้ำ ชุบหลบ เคยได้แล้วอ่ะ เฮ้ย อันเนี้ยดำๆ ชุบ อ๋อได้แล้ว ลิงดำ อันตราย นี่ไง เจออีกหนึ่ง วิฝนตก เอาล่ะ อาจจะมีตัวอะไรหายากโผล่มา ตัวอะไรอยู่ในน้ำอ่ะ ถ่ายแล้ว นี่ลิงป่วย ก็ยังไม่เจอ ไม่เอา อันนี้ ดูดิ ตรงนู้นมีปะ ไม่มี มีใต้บ้านด้วย น้ำขาดอีกแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าอู้ก็หลายตัวอยู่นะ โอเคเดี๋ยวขอกลับไปรักษาเจ้าพวกนี้ก่อน อ้าวกลับไม่ได้เหรอ อ๋อ กลับได้ มันคาเควสอยู่ เป็นอะไร สี่ขวด ชึบ ไป หนึ่ง โหลิงนี่เจ็บหนัก ต้องการยาเยอะ ชึบไป ทำไมมันหายากจัง อีกที่เหลือนี่ น่าจะไม่ได้อยู่ในน้ำ ชึบขึ้นมาข้างบนก็ไม่มี หายแล้ว หายแล้ว เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว สล็อต อุ้ย วิ่งหนีด้วย <laughs> โอ๊ย ไม่ได้ จากกัว เฮ้ยยังไง เอ้าหาย เดี๋ยว โผล่มาอีกไหมอ่ะ ได้สล็อต กลางคืนอ๋อโซนกลางคืน เผื่อมีอะไรแปลกๆเฮ้ยกบท้องนี่ไง หายเปล่าหายเปล่าอย่าเพิ่งไป โดเดะ กบพิษสีทอง ในน้ำไม่มี งูถ่ายแล้วลิง ลิงถ่ายแล้ว โชเดะ เหลือหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนี้น่าจะเป็นงู งูอะไรวะนะ เดี๋ยวมาแป๊บ ขออนุญาตไปรักษาสัตว์ก่อน ผ้าพันแผลโอ้เจ็บหนักห้าอันโอเค ชึบ หายเร็วๆนะอีกตัวไปอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่ โอเค แล้วก็วาร์ปไปต่อ เฮ้ยเราไปโซนต่อไปได้แล้วเรามีเจ็ดหมื่น แต่ตอนนี้ต้องหางูงูอะไรวะ ลิง เฮ้ยอะไรอะ ที่รับต่ำไปแล้ว เดี๋ยวงูฉก ลองถ่ายดูดิ ไม่แน่ใจ เอ้ย ได้เหรอ ไม่ได้เนี่ยเร็วอาไปเฉยเฮ้ยกบฟ้า อย่าเพิ่งหายตัวเนี้ยไม่มีแน่นอน โชเด งูเขียวเฮ้ยนี่นี่นี่งูสีแปลกๆใช่ เนี่ยแน่นอน เฮ้ย อ้าวไม่ใช่อ่ะเขียวกับ เขียวกับเหลือง เขียวกับเหลืองไปแล้ว อ้าวส้มนี่ไงส้ม นี่งูเขียว อ้าวไม่ใช่อ่ะ เขียว ส้ม เขียวส้ม เหลือสามตัว โช เขียวส้มอ๋อไม่ใช่อ่ะ โบอา ก็สีส้มนี่หว่า ไปหลบอยู่ไหน เจ้า อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะ นี่จะเป็นลิง นี้ก็จะเป็นงู ปับปับ มีเสือเยอะ เสือเยอะ มันมีเสือที่เป็นที่เราหาป่ะ ถ่ายแล้ว โชะหนี ลิง ให้ใครซ่อนอยู่เงี้ย จากกั้ว นี่ไง เดี๋ยวโดนกัด เดี๋ยวโดนกัด จากกั้ว ชึบ งูเขียว หาฝนโคตรนาน หาไม่เจอ สึนามิ เอ้ย <laughs> ป่าเรานี่ สึนามิจะมา เขาให้เราหาที่หลบอ่ะ มาแล้ว สึนามิ หลบไงก่อน เฮ้ย หลังเขานี้ป่ะ อ๋อ ป่วยกันหมด แพนด้ายักษ์ เฮ้ย ใช่ป่ะ ตัวนี้ป่ะ ไม่ใช่ แพนด้ายักษ์ไม่ใช่ จากัวถ่ายแล้ว แพนด้ายักษ์ ก็ถ่ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรดำๆ นี่ไง โอเค กอริลลา เรียบร้อย เหลือ เหลือสองตัว ผ้าพันแผลกับ ผ้าพันแผลกับยาอย่างละสามอัน โอเค เกิดหิมะในอาร์กติก ขวดยา ไม่เข้ากัน เอ้า โยนทิ้งเฉยเลย What กดผิด ไม่เป็นไร ซื้อใหม่ได้ หนึ่ง สอง สาม ชึบ เจ้ากบ ไป ยังหาไม่ครบไม่เลิก หาแล้วหนึ่ง ปล่อย โบอา ไม่ใช่ โกลเด้น เอาไปไม่ได้ ชืบเราไปข้างบนมา ไม่มีอะไร เขียว เขียว เสือ เฮ้ย กอริลลาตัวนี้ ใช่ปะ ไม่มีหูอะ ไม่ใช่ ใช่ กอริลลา ภาคตะวันตก เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เสือตัวนี้นี่เอง ทันปะวะ สามสิบวิ ผ้าพันแผลนี่หว่า ทันอยู่ <laughs> เราจะเสือมาเลี้ยงทันปะ ทันทัน ทัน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  เร็วเร็วเร็ว ปึ๊บ เหลืองูแล้ว เสือได้แล้ว เสือเบงกอลอันนี้งูอะไรไม่มีชื่อ ตัวสุดท้าย ของ อี พี นี้ จะเจอหรือไม่ กลบแดง ไม่ใช่ ว้าว ไม่ใช่ ก็เจอตัวงูตัวสุดท้ายแล้วของด่านนี้ก็คือ Golden Lancehead นะครับผม โอเค กว่าจะหาเจอก็ <laughs> เดินกันเป็นว่าเล่นเลย โอเค ในสุดเราก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับไปรักษาสัตว์ก่อนละกัน สำหรับคลิปนี้ก็เราก็ผ่านในด่านของ ป่าฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ต่อไปก็น่าจะเป็นเอ่อทางด้านนู้น เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเป็น ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวกลับก่อน น่าจะเป็นโซนทะเลทรายนะครับผม เราจะไปหาสัตว์ในโซนทะเลทรายกันต่อ ยังไงอยากให้มีคลิปต่อไปหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับเกมนี้ก็ หาเกมเล่นนะครับผม ช่วงหาเกมเล่นก็ถ้าสนถ้ามันน่าสนใจก็จะมีหลาย อี พี หน่อย แต่ถ้าเกมไหนไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ก็ บางทีก็อาจจะมีแค่ อี พี เดียวนะครับผม โอเค แต่ถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยเกือบ ยี่สิบ นาทีเกือบครึ่งชั่วโมงเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ขอให้น้องๆกดติดตามให้กำลังใจกันก็พอครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปว่าใช้เงิน เจ็ดหมื่น นะ โซนต่อไป เดี๋ยวเราไปดูก่อนปึ๊บ อี พี สองหาครบแล้วอันนี้ครบแล้วป่าฝนต่อไปทะเลทราย ทะเลทรายมีโอ้โหสิบเจ็ดตัว ถ้าจะนานเหมือนเดิมเดี๋ยว อี พี สองอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าอาจจะไวหน่อยเพราะว่าจะเป็นการตัดคลิปและ การเจอสัตว์แต่ละตัวน่าจะเป็นการตัดคลิป โอเค จื๊บนี่ได้เลเวลมา โอเค เดี๋ยวเราไปในโซนต่อไปกันเลยดีกว่า โซนทะเลทรายใน อี พี ต่อไป ไว้เจอกัน โชคดีครับผม